สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Debate นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นที่เอ่อสำคัญมาก ๆสำหรับวิสาหกิจชุมชนที่ปลูกกัญชาในบ้านเรานะครับคำถามก็คือว่าเส้นทางไหนคืออนาคตที่แท้จริง ระหว่างการทุ่มทุนสร้างโรงเรือนระบบปิด ที่ควบคุมทุกอย่างด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง กับการกลับไปสู่รากฐานที่ยั่งยืนอย่างการปลูกแบบเกษตรอินทรีย์ใน Greenhouse วันนี้เนี่ยในมุมของผม ผมมองว่าเทคโนโลยีคือคำตอบที่ให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าที่สุดครับ
ส่วนสำหรับดิฉันนะคะ ดิฉันกลับมองในมุมกลับกันเลยค่ะ คือเชื่อว่าแนวทางเกษตรอินทรีย์ที่ยั่งยืนต่างหาก คือหนทางที่เอ่อฉลาดและเหมาะสมกับวิสาหกิจชุมชนในระยะยาวมากกว่าค่ะ
คือสิ่งที่ผมว่ามันน่าสนใจมากมาก ๆ เลยนะ คือเทคโนโลยีเนี่ยมันทำให้เราควบคุมธรรมชาติได้เอ่อแทบจะสมบูรณ์แบบเลยนะครับ มันคือการเปลี่ยนเกษตรกรรมให้เป็นอุตสาหกรรมการผลิตที่แม่นยำจริง ๆ การปลูกแบบไฮโดรโปนิกส์ในอาคารเนี่ยมันให้ผลผลิตสูงขึ้น ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็โตเร็วกว่าเดิมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย ซึ่งข้อมูลจากงานวิจัยที่บุรีรัมย์ก็สนับสนุนชัดเจนเลยนะครับ กลุ่มที่ลงทุนในระบบปิดเนี่ยแม้ต้นทุนจะสูงถึง สี่แสนห้าหมื่น บาท แต่พวกเขาสร้างกำไรสุทธิได้เกือบ สามแสนห้าหมื่น บาท นี่คือการลงทุนที่เห็นผลเป็นเม็ดเงินอย่างรวดเร็วและชัดเจน การควบคุมสภาพแวดล้อมได้ทั้งหมด มันหมายถึงผลผลิตที่สม่ำเสมอ ปลอดโรค ซึ่งเป็นสิ่งที่ตลาดการแพทย์ต้องการมากๆครับ
อืม ตัวเลขกำไรที่คุณยกมาเนี่ยก็น่าสนใจมากเลยนะคะ แต่ถ้าเราลองมองลึกลงไปในงานวิจัยชิ้นเดียวกันเป๊ะๆเลยเนี่ย เราจะเห็นภาพที่เอ่อต่างออกไปเลยนะ กลุ่มที่ปลูกแบบ Greenhouse อินทรีย์เนี่ยใช้ต้นทุนแค่ แปดหมื่น กว่าบาท แต่กลับมีอัตรากำไรสุทธิสูงสุดถึง สี่สิบสี่จุดสามสามเปอร์เซ็นต์สูงกว่ากลุ่มที่ลงทุนหนักด้วยซ้ำนะคะ เนี่ยแหละค่ะ คือหัวใจของเรื่องเลย ความยั่งยืนและความคุ้มค่ามันต้องมาก่อน แนวทางนี้ยังสอดคล้องกับโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี ของประเทศเรา ที่เน้นเกษตรอินทรีย์ ปลอดสารเคมี แล้วเอ่อการปลูกในดินยังช่วยส่งเสริมการพัฒนาสารเทอร์พีน ซึ่งเป็นสารที่ให้กลิ่นและรสชาติเฉพาะตัวของกัญชาด้วยค่ะ
แต่ถ้าเราพูดกันในเชิงธุรกิจจริง ๆ นะครับ การทำเงิน สามแสนสี่หมื่นเนี่ย มันก็ย่อมดีกว่า หกหมื่นหกพัน อยู่แล้วถูกไหมครับ คือโมเดลระบบปิดเนี่ยมันเหมือนเครื่องจักรผลิตเงินสดเลยนะ ที่ออกแบบมาเพื่อคืนทุนก้อนใหญ่ให้เร็วที่สุดทำให้วิสาหกิจชุมชนสามารถขยายสเกลไปแข่งกับผู้เล่นรายใหญ่ได้จริง
ค่ะ แต่กำไร สามแสน กว่าบาทที่ว่าเนี่ย มันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงก้อนโตเอ่อสี่แสนห้าหมื่น บาทเลยนะคะ ถ้ามันล้มเหลวขึ้นมา เทียบกับอีกกลุ่มที่เสี่ยงแค่ แปดหมื่น กว่าบาท แบบไหนที่วิสาหกิจชุมชนส่วนใหญ่จะแบบว่านอนหลับได้สนิทใจกว่ากันล่ะคะ รูปแบบ Greenhouse เนี่ยมันพิสูจน์แล้วว่ามีความเสี่ยงทางการเงินที่ต่ำกว่ามาก ซึ่งดิฉันมองว่ามันเหมาะกับศักยภาพของชุมชนส่วนใหญ่ในประเทศเรามากกว่าค่ะ
อืม แล้วเรื่องคุณภาพสำหรับตลาดการแพทย์ล่ะครับ จุดนี้ผมว่าสำคัญมาก ๆ เลยนะ คือระบบปิดเนี่ย เราสามารถคุมการให้ธาตุอาหารได้แบบ เป๊ะๆเหมือนผลิตยาในโรงงานเลย มันทำให้ได้สารสำคัญอย่าง ที เอช ซี กับ ซี บี ดี ในปริมาณที่แน่นอนแล้วก็สม่ำเสมอทุกล็อตการผลิต ซึ่งมันจำเป็นอย่างยิ่งเลยสำหรับอุตสาหกรรมยาที่ต้องการความน่าเชื่อถือของวัตถุดิบ
อืม ดิฉันไม่เถียงเรื่องความสม่ำเสมอของสารหลักนะคะ แต่คำว่าคุณภาพทางการแพทย์เนี่ยสำหรับดิฉันมันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลย การปลูกแบบออร์แกนิกในดินที่มีชีวิต จะสร้างสารพฤกษเคมีอื่น ๆ ที่ซับซ้อนกว่า ซึ่งมันทำงานร่วมกันเสริมฤทธิ์ทางยา และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ มันปลอดสารเคมีตกค้าง นี่คือมาตรฐานสูงสุดของผลผลิตเพื่อสุขภาพเลยนะคะ เป็นการการันตีว่าผู้ป่วยจะไม่ได้รับสารพิษเข้าร่างกาย ซึ่งดิฉันว่านี่แหละค่ะคือคุณภาพที่แท้จริง
สรุปแล้วสำหรับผมนะการลงทุนในเทคโนโลยีการปลูกแบบควบคุมสภาพแวดล้อม ยังคงเป็นทางเลือกที่เอ่อเหนือกว่าสำหรับวิสาหกิจชุมชนที่มีเป้าหมายชัดเจนในการเติบโตเชิงพาณิชย์ ต้องการผลตอบแทนสูง และต้องการผลิตสินค้าที่ได้มาตรฐานระดับอุตสาหกรรม เพื่อป้อนสู่ตลาดขนาดใหญ่ครับ
แต่สำหรับดิฉันเมื่อพิจารณาถึงความสมดุลระหว่างความเสี่ยง ต้นทุนและผลกำไรที่จับต้องได้จริง การปลูกในกรีนเฮาส์ด้วยแนวทางเกษตรอินทรีย์ คือคำตอบที่เหมาะสม เข้าถึงง่าย และสร้างความยั่งยืนให้กับวิสาหกิจชุมชนส่วนใหญ่ในบริบทของประเทศไทยได้ดีที่สุดค่ะ
ครับ ซึ่งการเลือกระหว่าง สอง แนวทางนี้จึงขึ้นอยู่กับปรัชญา และเป้าหมายของแต่ละกลุ่มจริง ๆ นะครับ ว่าจะมุ่งสู่การผลิตเชิงอุตสาหกรรมเต็มรูปแบบ หรือว่าจะสร้างแบรนด์ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพโดดเด่นควบคู่ไปกับความยั่งยืนของชุมชน ซึ่งข้อมูลที่เราถกกันในวันนี้ก็น่าจะให้แง่มุมที่น่าสนใจสำหรับทั้งสองเส้นทางครับ